มาพี่น้อง มาพูด ลอตโต้จะมาอธิบายเรื่องโครงสร้างใบ แบบปีกเครื่องบิน ที่ลอตโต้ เอามาจากอาจารย์บรรจงขยันจิตมันจะเป็นยังไงมันจะเป็นอย่างนี้พี่น้อง มันจะเป็นเหมือนปีกเครื่องบิน ด้วยโครงสร้างของมันที่ว่าข้างบนเนี่ยมันรับลมมันก็จะวิ่งด้วยความเร็ว ลงไปแล้วมันก็จะดันตัวมันไปข้างหน้าได้เองโดยอัตโนมัติพี่น้อง แล้วตัวเอามาเอาแค่สูตรเดียวมาดิเอาสูตร120มาแล้วก็เอามาปรับใช้กับ ใบ110แล้วก็มีมาปรับเพิ่มแก้ไข เรื่องการออกตัวที่แรกลอตโต้เอามาทำ เนี่ยใบชุดแรกที่ลอตโต้เอามาทำ ครั้งแรกเลยมันเป็น5นิ้ว คูณ2นิ้วเป็นไม้ยูคา คือมันตรงมากพี่น้องมันจะตรงอย่างนี้เลย เนื่องจากว่า มันเอียงมาแค่มิลเดียว มันจะมีปัญหาอะไรคือ มันจะออกตัวยากเนาะสำหรับมอเตอร์เครื่องซักผ้า นี่ลอตโต้เอาทำใส่ใบ LG เลย ขนาด LG มันยังไม่หนืด มันยังออกตัวยากที่แรกที่เอามาทำ110 110เต็มเลยแหละ ยาวเห็นไหมยาวกว่ากัน อันนี้คือใบแรกที่ลอตโต้เรา มันดียังไง ไอโครงสร้างปีกเครื่องบิน คือมันจะเร่ง speed ตัวมันเองได้พี่น้อง ไม่รู้เขาออกแบบมายังไงนะฝรั่ง แต่อาจารย์บรรจงท่านเอามาเผยแพร่ลอตโต้ก็ไปดูในช่องของท่านนะ ใครเปิดเข้าไปดูก็ ในช่อง YouTube มันจะมี ภาษาอะไรวะ พิมพ์ภาษาไทยก็ได้แต่ว่าชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษเด้ พิมพ์ว่าอาจารย์บรรจงขยันจิต มีเยอะมีคลิปบอกเยอะเลยแหละแต่ของท่านนี่เป็นการสร้างไดนาโมนะ จะมีแต่ตัวใหญ่ๆได้ใหญ่กว่าลอตโต้อีกเด้ไม่มีตัวเล็กๆเด้ อันนี้ลอตโต้เอามาปรับใส่กับมอเตอร์เครื่องซักผ้า ไอ้ใบ120เนี่ยมันก็ใหญ่ไป สำหรับตัวมอเตอร์โตชิบะตัวนี้ลอตโต้ก็เลยปรับให้มันเหลือ110 106 107นี่แหละนี่อันนี้คือ106 107เซน มีมาทำอะไรเพิ่มล่ะ ลอตโต้ปรับใต้ไปนี่แหละเพิ่มถอยไปอีก 4-5 มิลนี่แหละพี่น้องทั้งแถวถอยหลังไป เพื่อให้มันออกตัวได้ง่ายนะ แค่นี้แหละก็ผ่านเลย ทำอยู่ ปรับทีเดียว ปรับทีเดียวแล้วก็รู้เลย ตัวเนี้ย พอได้มัน ไม่ให้มันเอียงมากถ้ามันเอียงมากมันจะไม่เร็วพี่น้อง เนี่ย อย่างนี้ไม่ได้ แค่นิดนึงแต่ของท่านนะมันจะตรงๆแต่มันจะ slope เอียงมาเลยแหละ คือทำไมมันต้องตรงเพราะไอ้ตัวใบปลายใบเนี่ยมันวิ่งด้วยความเร็วอย่าให้มันต้านเยอะถ้ามันเอียงคือมันต้านเยอะ ต้านเยอะมันจะไม่เร็ว ใบมันปลายใบมันอาจจะสั่น อาจจะแตกหรืออาจจะเสียหาย ถ้ามันเกิดการสั่นเนี่ยมันสร้างความเสียหายได้เลย เขาก็เลยลบแรงต้านคือให้มันตรงๆมันหมุนไหมอย่างนั้นมันหมุนแต่มันต้องใช้ลมที่แรง มันถึงจะ speed ตัวมัน หมุนได้นะ แต่ที่ลอตโต้ปรับเพิ่มมา 4-5 มิลนี่แหละ4 มิล จากสูตรเดิม มันก็จะมีมุมเอียงนิดนึงมันก็ช่วยให้มอเตอร์เครื่องซักผ้าโตชิบ้านี่ออกตัวได้ เห็นนะโครงสร้างใบ เป็นเหมือนปีกเครื่องบิน แล้วก็มันจะเป็นอย่างเงี้ย slope เป็นอย่างเงี้ยพี่น้อง ไอ้ตรงนี้ใครอยากทำให้มัน แปรไปก็ได้เลย ลอตโต้ทำหลายตัวอยู่ ได้เหมือนกันเนี่ย ทำเหมือนข้างหน้านี่แหละ แต่ปกติส่วนมากคือจะทำแค่ถึง3ช่อง มันไม้แผ่นหนึ่งมันจะแบ่งเป็น6ช่อง3ช่องนี้ต่างหาก3ช่องนี้ต่างหากมันจะไม่ค่อยเหมือนกันเด้3ช่องนี้ จะค่อนข้างที่จะแปรๆมาด้านนี้ก็จะทู่ๆหน่อย เนื่องจากว่ามันไม่ได้วิ่งด้วยความเร็ว ปะทะมานี่ก็ลบลงลบลง ถ้าเรามองด้านข้างมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมมันจะโค้งจะเบาอย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างเงี้ย ถ้าใครเอาไปเหลานะจะรู้จัก น้ำหนักของใบสะเดาที่ลอตโต้ทำก็อยู่ประมาณโล7แต่ก่อนโล9โล เอาตั้งแต่โล5ถึงโล9ลอตโต้จะทำให้มันอยู่ประมาณนี้ ไม่ให้มันหนักแค่นี้เขาก็ว่ามันหนักเลยดิ แต่คือมันก็ยังออกตัวได้อยู่นะ คือถ้ามันได้ออกตัวไปแล้วมันจะหยุดยากพี่น้อง ไอ้ปีกเครื่องบินเนี่ย รอบมันจัดด้วยเด้ มันวิ่งด้วยความเร็วนู่นแหละ300 400 400 400 500รอบนู่นแหละที่ลอตโต้สังเกตด้วยตานะ ฟันลมแล้วชุบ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  ถ้ามันได้ออกตัวไปแล้วมันก็จะ speed ตัวมันเองอัตโนมัติ ลองไปศึกษาดูถ้าใครชอบเรื่องใบพัด ถามว่าทำยากไหมมันก็ยากอยู่พี่น้อง มันต้องใช้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือหลายอย่าง แต่ลอตโต้ไม่ได้หลายอย่างเลยมีเลื่อยวงเดือนมีกบสายไม้มีลูกหมู ใช้อุปกรณ์แค่3ชนิดแต่ต้องระมัดระวังด้วย ลูกหมูนี่ต้อง ค่อยๆเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยมันนะตรงนี้ ตรงนั้นก็ใช้กบสายไม้มันจะยากอยู่ตรงนี้ตรงเดียวเนาะ ยากตรงอุ้มลมแต่ถ้าใคร ไม่กล้าทำอย่างเงี้ยกลัวมันพลาดเอาลูกหมูขัดกระดาษทรายค่อยๆทำเอาก็ได้ ยากอยู่ ตัวเนี้ยมันยาก มันกินไปลึกนะ ปาดปาดปาดมันจะพลาดมันจะทำให้ความเสียหายมันก็อยู่ตรงนี้นะ กับปลายใบกบสายไม้มันกินเกิน ดังเจ็ดเดียวมันก็หายไปเลยปลายมันเราก็ต้องตัดใหม่ให้มันสวยๆไม่ตัดใหม่ก็ปะก็ได้ มาดูโครงสร้างใบ ตัวจริงๆมันจะเป็นยังไงไปดู เวลาเราเข้าใบแล้วก็เราก็ไปดูตรงนี้ด้วย เนี่ยลมโดนลมนิดๆหน่อยๆมันก็หมุนได้พี่น้องไอเนี่ย ถ้าเราทำ balance มันสมดุลมันดีๆดูข้างใบด้วย ดูข้างใบให้มันมีระดับเอียงไปในทิศทางเดียวกัน แต่ตัวนี้มันเชิดหน้า4องศาอยู่แล้ว มันจะออกตรงๆหน่อย ถ้า balance มันดีๆ มันก็จะ speed ตัวมันได้ง่ายไปเนาะแต่พอเราจะเอาไปใส่มอเตอร์จริงๆมันก็เหนื่อยอยู่เด้ จะให้มันหมุนดีมันไม่ได้ดิ มันต้องเจอลมแรงหน่อยนะ แสงเนาะ ไม่เห็นมองไม่เห็น ชัดไหม ถ้าเรา balance มันดีๆมันจะเป็นอย่างนี้ ตอนออกตัวมันจะออกตัวได้ง่าย แต่ลอตโต้ทำถูกอะพี่น้อง ทำใบ110แล้วมัน ถูกกันเลยนะ คือไม่ต้องเอาใหญ่ รอบก็เร็วแรงบิดก็ดี ตัวเนี้ย แต่ใบ120ที่ลอตโต้เอาไปใส่ลองทดสอบดูใช้สูตรเดียวกันที่ลอตโต้ปรับนะ แต่มันจะมีความหน่วงมากกว่าตัว110เลย นู่นลอตโต้เอาไปใส่นะนั่นคือ120เลย ทดสอบแล้วมันหลดหางมันเป็น110ใบมันเป็น120มันจะหลบเร็วหน่อย แต่นู่นแหละไอ้350รอบขึ้นไปมันถึงจะหลบตัวนั้น แต่ถ้าลมมาเสมอเสมอกันดีๆความต่อเนื่องมันจะดีกว่า110 110นี่คือลมมันไม่ใช่เสมอกันแบบนั้นมันกระชึกกระชากแรงมั่งเบามั่งแต่ตอนนี้โอกาสที่มัน จะหยุดมันจะยากกว่า110ถ้าเป็น110มันจะเร็วบ้าง ค่อยบ้างเร็วบ้างค่อยบ้างอะ แต่ถ้าเป็น120เนี่ยมันจะความต่อเนื่องมันจะนิ่ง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  แรงเฉื่อย มันจะทำให้มันหยุดยาก สังเกตได้คือ เราจะมองเห็นนะว่า มันค่อยบ้างแล้วแรงบ้างใบ110แต่120นี่มันจะนิ่งเสมอกันดี แต่ ความรู้สึกของลอตโต้คือมันจะ ออกตัวยากกว่า110อยู่นี่ ลอตโต้เอาลงมาเปลี่ยนตัวนี้ เอาขึ้นไปทดสอบดู เพราะว่าจะได้เหลาขายนะพี่น้อง ตัว110เนี่ยลอตโต้เอาอยู่890นะปัจจุบันนั่นแหละ แต่120คือลอตโต้จะทำใส่ไดนาโมไอตัว500วัตต์ถึง 1,000 วัตต์ ลอตโต้ก็เลยเอา1,200ไม้มันยาวกว่าแล้วมันก็ทำยากดิทำยากกว่ากันดิ นี่ ตัวนี้ดีเลยพี่น้อง110 110ที่ออกแบบมานี่มัน สูตรของลอตโต้นี่ ว่ามันแรงดีรอบจัดดีแล้วก็ความแข็งแรงนี่แข็งอยู่พี่น้อง120อ่อนเด้ เกินกันอยู่เด้ขนาดแค่10เซนนะ แค่10เซนเอาไปขึ้น แค่เนี้ย มันจะกลายเป็นอย่างเงี้ย2เท่าเนี่ยรัศมีมันจะเพิ่มขึ้น40อ่ะ มันมองต่างกันเลยแหละ ไม่เหมือน110เด้ ลอตโต้ไปยืนมันก็ว่าใหญ่อยู่เด้พี่น้อง คือป้องกันความเสียหายไง แต่ว่าสำหรับมอเตอร์เครื่องซักผ้านี่คือถูกแล้วใช่แล้ว มาถูกทางแล้ว เอาแค่110ก็พอ ตามจริงมันก็คือ106เซน107เซน ใหญ่ไหมเดี๋ยวมาดู ดูดิ ใหญ่นะแต่จริงมันใหญ่เลย โอกาสที่มันจะหักเสียหายมันก็ ลดน้อยถอยลงไปนะพี่น้อง เสาของเรามันก็จะไม่ต้องใหญ่มาก ซื้อทำยังไงล่ะซื้อท่อ นิ้วครึ่งเหล็กประปาเหล็กคาดฟ้าเขาเรียกเหล็กคาดฟ้าเหล็กหนา2 มิล เอาขึ้นไปเนี่ยครับใส่หลังคาเพราะว่าเส้นหนึ่งมัน6 เมตรอยู่แล้วตัวนี้มัน ความสูงให้มันเตลิดหลังคาไปมันก็จะได้ลม ไม่ต้องจำเป็นถึง12 เมตร ตอนนี้มันก็ได้พลังงานดีอยู่พี่น้อง แค่นั้นก็พอสำหรับลอตโต้นะแนะนำ คือลูกค้าเนี่ยเอาไปทำเองได้นะติดตั้งได้ เอา ขึ้นหลังคาเราเลย ซื้อเหล็กแค่ท่อนหนึ่งก็400-500 บาทเอง นะ ถ้าใครชอบนะครับมาเล่าให้ฟังเรื่องโครงสร้างใบ ของกังหันลมที่ลอตโต้ทำนะครับ ตัว 8,900 พี่น้องตัวนี้ ราคาคงที่อยู่ตรงนี้ จะนานเลยแหละ จะเอาตรงนี้มันพอดีนะ พอดีค่าขนส่งแล้วแหละ บวกลบแล้วก็ พอมีกำไรมากนิดหน่อย พออยู่ได้อยู่พี่น้อง นะครับเผื่อคนชอบช่างด้วยเผื่อใครอยากเอาไปขาย คนอื่นขายแพงได้มีลอตโต้ได้ขายถูกแล้ว นะ แค่นี้นะครับขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ